สบงเรสซิ่งไทยแลนด์ทุกท่าน วันนี้หลวงพี่โดเรม่อนมาเปิดฝา มาสด้าทีบิ้วเครื่อง วี หก สามพัน ซีซี อันนี้ต้องถามอาจารย์ใหญ่ครับ เป็นยังไงครับ คันนี้
น้ำมันเครื่องไม่ไม่เคยเปลี่ยน
โอ้โห เป็นไง
น้ำมันเครื่องไม่เคยถ่ายว่างั้น
ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่าไม่ไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
แล้วก็อ่าใช้อย่างเดียว
ใช้อย่างเดียว
อ่าใช้อย่างเดียว อันนี้ก็สภาพก็เรียกว่าเน่า
เน่า
อืมคือว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันกลายเป็นตะกังไปแล้ว
อืม
น้ำมันเครื่องมันกลายเป็น
นี่ฮะ น้ำมันเครื่องเป็นขี้เลนครับผม
ขี้เลน อันนี้คือลูกสูบวาล์วไฮดรอลิกมันเสีย มันไม่เสียแล้วมันติด
มันติดนะ
อ่าเนี่ยมันเป็นพวกวาล์วไฮดรอลิกพวกนี้
อืม
พวกนี้มันจะใช้วาล์วไฮดรอลิกในการ
อื
ในการ
ม
ดันวาล์ว
อืม
นะเขาเรียกว่าลูกลูกสูบ
ลูกสูบ
อ่าวาล์วไฮดรอลิก มันจะมีไฮดรอลิกอยู่เขาเรียกวาล์วไฮดรอลิกนะ
อืม สรุปว่าเราต้องเปลี่ยนวาล์วไฮดรอลิกทั้งหมด ยี่สิบสี่ วาล์ว
อ่าแล้วก็ล้าง
ล้าง
ล้างทำความสะอาดต้องยกฝา
ครับ
ยกฝาออก เปลี่ยนอ่าเหมือนกับบิ้วใหม่
บิวใหม่
อ่าเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนประเก็นฝาสูบเปลี่ยนวาล์วไฮดรอลิกใหม่
อืม
แล้วก็ทำความสะอาดก็จะใช้ได้
อืม ครับ นี่ครับ มาสด้าทีบิวฮะ นี่ฮะ อ่า นี่ฮะ อยู่กันอย่างนี้ฮะ ขออภัยคุณโยมตอนนี้ถ้าติดต่อเข้ามาไม่ได้ตอบนะโยมนะ คิวรถประมาณ สามสิบ คันแล้วต้องขออภัยฮะตรงนี้ฮะ นะคิวเราเราเรารออยู่ข้างนอกเยอะครับ นู่นรออีกครับยันสิบล้อนะฮะ <laughs> อ่า นี่ก็เปลี่ยนวาล์วไฮดรอลิกใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมอืมอืม
ล้าง
นี่ฮะ
เปลี่ยนกองเปลี่ยนวาล์ว
สาเหตุก็คือเขาไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาไม่รู้ว่าคือคนใช้เขาไม่รู้ว่า จะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกกี่กิโลครับอย่างเงี้ย
ใช่
จริงๆแล้วถ้าใช้งานทุกหมื่นโลก็ต้องเปลี่ยนได้แล้ว
อ่า
หนึ่งหมื่นโลคือเอาง่ายๆคือเกือบหมื่นโลอ่ะมันมันจะต้องเปลี่ยนได้แล้วแต่วันนี้ถ้าฝืนใช้อะฮะ
จริงก็ อ่าตามปกติก็ประมาณ
ห้าพันห้าพันก็ก็ต้องเปลี่ยน
อ่า สองหมื่นโล
สองหมื่นโล
อ่าสองหมื่นโล
อืม
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยๆก็ดีครับเครื่องมันจะได้ไม่ช้ำ
อืม
ถ้ามีเงินแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ตามที่สเปคโรงงานเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนทักเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ถ้าไปใช้ความเร็วสูงหรือขับนานๆใช้บ่อยๆเนี่ย คือน้ำมันเครื่องก็ก็ต้องดำมั่งแหละฮะ
ต้องหมั่นเช็คครับ
เช็ค
เช็คดูว่าก่อนที่จะออกจากบ้านทุกครั้งนะครับคือว่าเราจะต้องเช็ค คือจะต้องอ่าช่วยเหลือตัวเองครับ
อืม
ต้องเช็คน้ำ
อ่า
หม้อน้ำมีไหม
อือฮึ
อ่าเช็คน้ำมันเครื่อง
อืม
ขาดหรือเกินไหม
อืม
แล้วก็เช็คเบรกน้ำมันเบรกดูว่ามันหมดหรือยังไง
อืม
แล้วก็จอดดูถ้าเกิดถ้าเป็นไปได้ก็ในบ้านเราถ้าเกิดมีอะไรน้ำมันหยดในใต้พื้นเราก็ดูว่ามันหยดจากอะไร
อืม อืม
อ่าก็รีบเข้าไปหาช่างเขาจะได้บอกได้ว่าอ๋อนี่แท้งรั่วนะอ๋อนี่เกิดจากซีล
อืม
ซีลเกียร์แล้วก็ซีล
อืม
ซีลเสื้อ
อืม
ซีลเสื้อสูบอ่าซีล
อืม
อะไรข้อเหวี่ยงหลัง
อืม อืม
ซีลฝาหน้าเงี้ย
อืม
รั่วหรือเปล่าอย่างอย่างคันนี้ก็คือว่าสภาพนี้
อืม
อ่า เละมากก็เรียกว่าเละมากเน่าเลย
เน่าครับ
เน่า
เน่าเลยครับเน่าเลยเน่าเลย
อ่า อันนี้เน่าเลย ก็คือ
เน่าเลย
ถ้าเกิดว่าเราหมั่นเช็คดูเครื่องดูอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม
อ่าเช็คดูด้วยตัวเองก่อนจะออกจากจากบ้านเนี่ยสตาร์ทเครื่องไว้ก่อน สัก อ่าห้านาทีเขาเรียกว่า run-in เครื่องไว้ก่อน อ่า run-in เครื่องไว้เพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปเลี้ยงวาล์วเลี้ยงอะไรเรียบร้อยถึงจะออกจาก
อืม อืม
บ้านได้เราอย่าเพิ่งสตาร์ทแล้วก็เร่งเลยไม่ได้
อืม
เพราะว่าน้ำมันมันยังไม่ฉีดขึ้นข้างบน
อืม อืม
อาจจะทำให้พวกแคม เป็นรอยแคมสึกอะไรเงี้ย มันจะมีส่วนอย่างเช่นพวกวาล์วไฮดรอลิกพวกเนี้ย สังเกตว่ารถโตโยต้าก็ดีพวกรถที่เป็นวาล์วไฮดรอลิกทั้งหลายเนี่ย <coughs> เมื่อสตาร์ทครั้งแรกนะมันจะมีเสียงดัง
อืม
เสียงดังเนื่องจากว่าน้ำมันมันยังไม่เข้าไปเลี้ยงในตัวลูกสูบวาล์วไฮดรอลิก มันก็จะมีเสียงดังสตาร์ทไปสักพักหนึ่งประมาณหนึ่งนาที
อืม
มันก็จะเงียบไปนะถ้าใครใครเป็นมีรถอีซูซุรถ
อืม
มีอ่าวีโก้ อ่ารีโวพวกนี้มันจะเป็นวาล์วไฮดรอลิกหมดเลยมันจะดัง เป็นธรรมชาติของพวกรถวาล์วไฮดรอลิกต้องสตาร์ทไว้สักพักหนึ่งก่อนค่อย
อืม
ออกจากบ้าน ไม่ใช่ว่าสตาร์ทปุ๊บแล้วเร่งคันเร่งปื๊ดไปเลยไม่ได้จะทำให้เครื่องมันช้ำเพราะว่าน้ำมันมันยังไม่ฉีดเข้าไปเลี้ยงระบบข้างใน
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทแล้ววิ่ง เลยเนี่ยจะทำให้เครื่องมันช้ำแต่ถ้าสตาร์ททิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนไม่ต้องไปเร่งนะสตาร์ท
ครับ
ทิ้งไว้ก่อนประมาณสักห้านาทีแล้วค่อยออก อันนี้จะทำให้เครื่องยนต์อยู่กับท่านอีกยาวนาน
อืม ครับ
อาจะต้องจะไม่มีปัญหาในระยะยาว
อืม
อ่าแล้วก็หมั่นเช็คดูน้ำดูอะไรเรียบร้อย
อืม อืมอืม
เราก็จะ เป็นผลดีกับเราอะนะบางคนอาจจะไม่รู้ เพราะพวกนี้บางทีเราขับอย่างเดียว ถึงเวลาเรารีบรีบทำงานนะไม่ได้คิดถึงพวกนี้ ถ้าเกิดไม่อยากจะเสียเงินในระยะยาว แต่เสียเงินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเสียแค่นี้นะครับ มันจะเสียเยอะมากอย่างอย่างนี้เนี่ย คือ ถ้าเปลี่ยนที่ที่อู่นี่ก็เป็นหมื่นนะครับถ้าเปลี่ยนที่อู่ก็เป็นหมื่น ก็คือเปลี่ยนหมดเลยอย่างเงี้ยและอะไหล่แต่ละยี่ห้อมันก็แพงไม่เหมือนกันถูกแพงไม่เหมือนกัน อย่างนี้คืออให้ความรู้กับทุกคนที่มาดูว่าเรา มาดูแล้วเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้าง ก็ จะได้ไม่ต้อง เสียเงิน เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยาก
เสียมาก
เสียเสียง่าย
อืม
อ่าอันนี้นี่เองนะครับ
เอาละฮะก็ อยู่กับลูกศิษย์เหมือนเดิมนะฮะ ก็ สาธุสดชื่นนะ หลวงพี่โดเรมอนยังอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะ นะก็ จะอัปเดตให้ดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจริญพร